ไม่ต้องมีกล้องใหญ่ราคาหลักหมื่นก็สามารถไลฟ์สดชัดๆ ระดับ โฟร์เค ได้ แค่ใช้กล้อง Webcam ของ EMEET ตัวนี้ครับสำหรับใครที่มีการไลฟ์ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่ามีการประชุมออนไลน์แต่อยากได้ภาพชัดๆ ไม่ต้องลงทุนซื้อกล้องราคาหลักหมื่นครับ แค่ใช้กล้อง Webcam จาก EMEET ตัวนี้เราก็ได้ภาพคมชัดสูงสุดระดับ โฟร์เค แบบชัดๆ แล้วครับ ลองเปรียบเทียบภาพที่ได้จากกล้องของโน้ตบุ๊กกับภาพที่ได้จากกล้อง Webcam ตัวนี้นะครับความชัดเนี่ยแตกต่างกันลิบลับเลย นอกจากนี้ตัวกล้องมีไมค์ให้ทั้งหมด สอง ตัว และยังมีระบบ auto focus โฟกัสได้เร็วมากๆ เหมาะสำหรับสายไลฟ์สดเอาไว้โชว์สินค้าแบบ close up ใกล้ๆเลยละครับ นอกจากตัวกล้องจะมีขาจับจอแล้วนะครับเขาก็ยังมี tripod เป็นขาตั้งเอาไว้วางแยกแบบนี้ก็ได้ครับ ส่วนใครที่ต้องการความสว่างเพิ่มเติมนะครับก็สามารถซื้อชุดไฟ แอล อี ดี เพิ่มเติมไปได้ครับ ตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้เป็นแบบ MagSafe จะใช้แบบแม่เหล็ก จะใช้แบบขาหนีบ หรือจะใช้ต่อกล้องแบบ cold shoe ก็ได้ครับ ใครที่อยากไลฟ์สดหรือว่าประชุมออนไลน์แบบภาพชัดๆ ไม่ต้องไปลงทุนซื้อกล้องราคาหลักหมื่นนะครับ ซื้อกล้อง Webcam ตัวนี้ก็ได้ภาพคมชัดระดับ โฟร์เค แล้ว จากที่ได้ลองใช้งานจริง ผมแนะนำมากๆ แค่เสียบกับคอมก็ใช้งานได้เลยไม่ยุ่งยากเหมือนกล้องใหญ่ครับ ใครสนใจพิกัดอยู่ที่ตะกร้ามุมซ้ายล่างลองกดดูได้เลยครับ